เขาโกงเหรอ โกงไม่มีไม่โทรนะ เขาโกงที่ดิน มีเวรกรรมไหมครับย่อมมีเวรกรรมอยู่แล้วการโกงที่ดินเรียกว่าอะไรเรียกว่าลักทรัพย์การฉ้อโกงการขโมยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งโภคะวิบากอย่างหนักนรกเดรัจฉานและเปรตดังนั้นทุกอย่างมีผลจากการกระทำแต่เราอย่าไปเฝ้า เราทำดีแทบตายทำไมมันยังได้ดีอยู่เลยมันทั้งนั้นที่มันโกงที่ดินเราไปไม่เห็นมันจะมีชีวิตไม่ดีเลย อันนี้เราไปสร้างเหตุผิดอีกแล้วไปคาดหวังให้เขาเนี่ยรับผลของวิบากกรรมตามความพอใจของเรา เราจำไว้วิบากแห่งกรรมมันส่งผลตามเหตุตามผล แห่งการกระทำทางกายวาจาใจและตัวเขาของตัวเขาเองไม่ใช่ส่งผลตามความสะใจของเราเวรกรรมไม่ได้ส่งผลตามความสะใจของใครนะ เราคิดว่าถ้าเวรกรรมมันส่งผลตามความสะใจของใครไม่ชิบหายกันหมดแล้วเหรอมันจะวุ่นวายปั่นป่วนกันหมดนะเพราะเราสะใจแบบไหนตั้งใจแบบไหนชี้มันปุ๊บมันจะส่งผลเลยนี่ว่าผลโดนบันดาลนะเป็นความเห็นผิดแต่ความเป็นจริงใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นแต่อย่าไปนั่งเฝ้า สนใจกรรมตัวเองก่อนตัวเองยังมีความทุกข์จากการโดนโกงที่ดินอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย สนใจตัวเองก่อนว่าเราจะแก้ไขความทุกข์จากการโดนโกงที่ดินเนี่ยยังไงไม่ต้องไปแก้คนอื่นคนอื่นมารับวิบากกรรมเชื่อไปเลยว่ามันโดนรับผลของกรรมของมันแน่แต่ตอนเนี้ยกลับมาแก้ไขที่ตัวเองก่อนว่าเราจะจัดการกับปัญหาตรงหน้าเนี่ยยังไงจะแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยยังไงสนใจที่ตัวเองก่อนแก้ไขที่ตัวเองก่อนอย่าไปแก้ที่คนอื่นเสียเวลาแก้คนอื่นไปก็พ้นจากความทุกข์ไปได้แก้ที่ตัวเราจบที่เราเบาที่สุด จริงเปล่าปีหน้าไปบวชค่ะจริงจ้า มันยังมีคนไม่เชื่อนะ ยังมีคนไม่เชื่อ โกนหัวขนาดนี้แล้วนะนี่กูโกนรอมา2 ปีแล้วนะ อีกปีเดียวปีสุดท้ายเนี่ยปีหน้าจะไปบวชแล้วช่วงระยะเวลาประมาณตุลาพฤศจิกา2 เดือนนี้นะ ไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่งหลังออกพรรษาปีหน้า ไม่แน่นะถ้าวุ่นวายมากกว่าจะหนีไปบวชก่อนก็ได้ เวลาสวดมนต์ได้รับพลังบางสิ่งอัดแน่น ภาวนานั่งสมาธิมีพลังอัดแน่นเรียกว่าพลังอะไรเป็นมานานพลังอะไรอะ พลังอะไรพลังอัดแน่นคือพลังอะไร คืออาจจะไม่เข้าใจคำว่าพลังอัดแน่นหมายความว่าอะไร ใครอะ อยู่บ้าง ไม่กล้าแล้วใช่ไหม คือมันต้องดูว่าพลังอะไรพลังอัดแน่นมันอยู่ที่เราปรุงแต่งหรือเปล่ามันแน่นคือแน่นอะไรมันต้องดูอ่ะมันแน่นอะไร พลังอะไรไม่รู้อ่ะเป็นมาตั้งแต่ปี55เลยเหรอ โอ้โหมันปลดปล่อยพลังไปบ้างหรือยังวะเนี่ยอย่าไปปรุงแต่งสักแต่ว่ารู้ไปถ้ามันเป็นอย่างนั้นรู้ไปอย่างเดียวมันจะเป็นอะไรปล่อยมันเป็นไปไม่ต้องไปสงสัยถ้ายังสงสัยอยู่แสดงว่าเราไม่ได้ได้นะอย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าการนั่งสมาธิถ้ายังมีความลังเลสงสัยอยู่เนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดผิด5 อย่างเนี่ยต้องละให้ได้สักยะ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะไอตัวสุดท้ายนี่เรียกว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าอาการสงสัยถ้ายังสงสัยอยู่เนี่ยเป็นการปรุงแต่ง ให้มีให้เป็นขึ้นมาดังนั้นให้เราวางใจตัวนี้ลงไปซะอย่าไปปรุงแต่งในมันแล้วกลับมามีสติอยู่ในปัจจุบันเมื่อมีสติอยู่ในปัจจุบันทิ้งอารมณ์เหล่านี้ทิ้งพลังเหล่านี้ออกจากเราไปหน้าที่เราคือเอาสติไปจดจ่ออยู่กับลมหายใจหรือพุทโธไม่ให้หลุดไปคิดอย่างอื่นแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเรามีความสงบดีแล้วออกด้านวิปัสสนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเลย วัดกับโรงพยาบาล อะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ ใครอ่านให้หน่อยสิ อันนี้อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไร
วัดกับโรงพยาบาล ทำไมคนทำบุญกับวัดมากกว่าโรงพยาบาล ทั้งที่โรงพยาบาล
อ๋อเข้าใจแล้ว คือทำไมคนชอบทำบุญกับวัดมากกว่าโรงพยาบาลทั้งที่โรงพยาบาลเนี่ยช่วยชีวิตคนก็ตั้งเยอะ เขาก็ทำกับโรงพยาบาลเยอะไม่ใช่ไม่เยอะแต่แค่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือชี้แจงตัวเลขแค่นั้นเลย มันทำหมดแหละอย่างล่าสุดอาจารย์รับบริจาคทองคำ1 กิโลเนี่ยจะไปสร้างเจดีย์ให้หลวงพ่ออินทวายเนี่ยกิโลกรัมหนึ่งรับปวารณาท่านไว้แล้วตอนนี้ก็ได้ครบแล้วด้วยอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะไปถวายวันที่29 ธันวา เจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เอาพระสายหลวงปู่มั่นทั้งหมดที่มีชื่ออย่างหลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าหลวงปู่แหวนอะไรที่เรารู้จักกันเนี่ยเป็นสายหลวงปู่มั่นในที่นี่เลยที่เป็นลูกศิษย์ตถาคตเนี่ยลูกศิษย์พุทธเจ้าเนี่ยสร้างไว้หนึ่งเจดีย์เลยที่วัดป่านาคำน้อยแต่สร้างนอกบริเวณวัดนะสร้างอยู่หน้าวัดไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในวัด แยกเอาไว้ต่างหากเพื่อเผยแผ่หลักคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันแล้วแต่เขาพอใจในการทำไงเราไม่สามารถไปห้ามเขาได้ไงเขาอยากทำในสิ่งไหนก็ปล่อยเขาทำไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาทำสร้างวัดเขาจะไม่สร้างโรงพยาบาลเขาก็ทำไม่ใช่เขาไม่ทำเขาก็ทำแต่แค่เราไม่รู้ไงว่าเขาทำหรือไม่ทำแต่โรงพยาบาลน่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัดเนี่ยมันรักษาอะไร รักษาใจ การรักษาจะต้องมีเตียงผู้ป่วยไหม ไม่ต้องมีมันต้องมีเครื่องมือแพทย์นะไม่ต้องมี มันต้องใช้งบประมาณเยอะไหมไม่ต้องใช้เยอะมันใช้แค่ละคนมาวัดค่าน้ำค่าไฟเลี้ยงข้าวจัดเตรียมสถานที่มันใช้แบบนั้นแต่โรงพยาบาลอ่ะมันถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเพราะอะไรก็ความป่วยมันเป็นความทุกข์ในโลกแล้วเครื่องมือแพทย์แต่ละอันอ่ะมันแพงขนาดไหนมหาศาลโรงพยาบาลต้องรองรับเตียงแล้วเตียงแต่ละเตียงต้องอะไรต้องเสียเงินเท่าไหร่วันหนึ่งคืนหนึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มันเยอะ ดังนั้นการบริจาคเท่าไหร่มันก็ถมไม่เต็มเราอาจจะบอกให้บางทีอย่างเงินบริจาคของโรงพยาบาลเนี่ยมากกว่าวัดด้วยซ้ำนะแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครออกมาเปิดเผยตัวเลขเพราะเขากลัวว่าเปิดเผยแล้วจะไม่มีใครไปทำเพราะมันจะดูเยอะขึ้นมาทันทีก็จะไม่มีใครกล้าทำอย่างเงี้ยซึ่งปีหน้าเนี่ยถ้าอาจารย์ยังมีเหตุปัจจัยทำได้ปีหน้าอาจารย์จะทำของโรงพยาบาลแล้วล่าสุดรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีมาขอให้อาจารย์ช่วยแล้วกำลังสร้างตึกผู้ป่วยใหม่แล้วต้องการเงินบริจาครัฐบาลเนี่ยให้งบเนี่ยประมาณ1,000 ล้านแต่โรงพยาบาลเขาต้องสร้าง 1,600 ล้านเขาต้องขอบริจาคจากประชาชน600 กว่าล้าน พวกเรามีโอกาสไปช่วยนะติดต่อเลยรับบริจาคเข้ามูลนิธิของโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อสร้างโรงพยาบาลและเครื่องมือแพทย์ บอกเลยเนี่ยไปทำได้เลยรีบเร่งในการไปทำไปช่วยเนี่ยบริจาคอาจารย์พยายามบอกแล้วตอนนี้อาจารย์ไม่ได้บริจาควัดอย่างเดียวนะอาจารย์เริ่มบริจาคสถานพินิจเริ่มบริจาคคุกตารางโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มเข้าไปแล้วเริ่มไปบริจาคสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันกับคนที่เราควรให้โอกาสเขาเพราะเขาทำผิดไปแล้วเราควรให้โอกาสเขาเป็นคนดีคืนสู่สังคมบางทีเขากลับคืนสู่สังคมแต่เพราะคนไม่ให้โอกาสเขากดดันเขาด่าเขาบูลลี่เขาเขาเลยกลับไปทำผิดอีกครั้งหนึ่งดังนั้นถ้าสังคมไม่ให้โอกาสคนแบบนี้สังคมจะดีขึ้นไม่ได้เพราะเปลี่ยนแปลงการกระทำของคนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันมีการทำอาจารย์ก็ทำตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอาจารย์คิดว่าจะทำเยอะกว่าวัดด้วยซ้ำไปแต่แค่บางทีคนไม่เห็นเท่านั้นเองบางคนว่าเอ้ยอาจารย์เอาเงินทองคำเนี่ยไปบริจาคโรงพยาบาลดีกว่าไหมกูบริจาคแน่ไม่ต้องกลัวบริจาคจะเยอะกว่าทองคำ1 กิโลด้วยซ้ำไปอาจารย์จะทำโรงพยาบาลในปีหน้ามากกว่าเป็น10 ล้านแน่นอนไม่ต้องกลัวและจะบริจาคสังคมวัดอะไรนะที่เขาขอให้อาจารย์ไปวัดที่มีเด็กกำพร้าเยอะ วัดถ้ำตะโก หลวงพี่อะไรนะ หลวงพี่ต้อมเนี่ยอีกปีหน้าอาจารย์ก็จะเตรียมตัวขยับเข้าไปช่วยเด็กกำพร้าแล้วเด็กกำพร้ายากไร้เด็กพิการซ้ำซ้อนมูลนิธิเด็กพิการต่างๆอาจารย์กำลังจะเข้าไปช่วยไม่ใช่เขาไม่ช่วยเขาช่วยแต่บางทีอ่ะมันอาจจะไม่ได้พูดออกมาเสียงดังมากท่านเองเพราะคนมันอาจจะไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปใส่ใจรายละเอียดเยอะเพราะอะไรมันมัวแต่ไปนั่งคิดว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งมันก็มีกลุ่มคนแบบนี้อีกคิดว่ามันเป็นเรื่องของรัฐบาลเราพูดเราจะไปบริจาคทำไมมันมีความคิดแบบนี้พอเวลามีคนบริจาคให้วัดก็ไปด่าว่าบริจาคเยอะแล้ววัดนู่นนี่นั่นเกินกว่าไปก็ไปเป็นละก็โยกไปโรงพยาบาลพอเวลาไปโรงพยาบาลกูก็โดนด่าอยู่ดี พวกเราเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวพอเวลาอาจารย์เริ่มเปิดบริจาครับโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะเดี๋ยวก็จะเริ่มมีดราม่ามาอีกมันไม่มีดราม่าไม่จบหรอกบริจาควัดก็เป็นปัญหาบริจาคโรงพยาบาลก็เป็นปัญหาจะทำประโยชน์ขนาดไหนก็เป็นปัญหาอาจารย์มีลูกศิษย์เป็นเจ้าของ TOA นะ อาจารย์ไปกรมอะไรนะสถานเขาเรียกอะไรนะของผู้หญิงอะ ทัณฑสถานหญิงชลบุรีไปเยี่ยมมาไม่นานเนี่ยผอ.มาต้อนรับตัวเองโอ้ยมากันถ่ายรูปอาจารย์เป็น10 คนเลยเรียงซ้ายเรียงขวาอยู่กับพวกนักโทษอย่างเงี้ยคือเวลาอาจารย์ยืนถ่ายรูปกับพวกนี้อาจารย์ก็รู้สึกแบบเสียวๆในใจเหมือนกันนะว่ากูจะโดนรวบวันไหนอย่างเงี้ยนะ มันถ่ายเป็นลางเหลือเกินนะถ่ายตั้งแต่ข้างในยันออกมาหน้าประตูคุกเหมือนแบบว่ากูติดคุกเสร็จแล้วออกมาส่งกูข้างนอกอย่างเงี้ยนะ คือถ่ายรูปบางทีก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็ดีเขาก็บอกว่าเขาอยากได้สีทากำแพงเขาอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยโปรโมทเขาไม่ได้ต้องการเงินบริจาคเขาอยากให้อาจารย์ช่วยโปรโมทเนี่ยว่าเขามี car care เขามีสินค้าขายวันนั้นอาจารย์ไปซื้อของเขามา10,000 กว่าบาทแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทีมงานเขาเนี่ยขนของจากที่นั่นเนี่ยมากรุงเทพแล้วจะออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้แล้วเอาไปขายในสถานที่ปฏิบัติธรรมของอาจารย์ขายแล้วขนเงินกลับไปเลยไปเป็นเงินปันผลให้กับคนที่เป็นนักโทษที่เขาเป็นแรงงานในนั้นเขาจะได้มีเงินในการที่จะดูแลตัวเองในนั้นเพราะบางคนเนี่ยไม่มีเงินไม่มีญาติเขาก็จะไม่มีของพวกชุดชั้นในกางเกงชั้นในซึ่งของพวกนี้จะขาดแคลนในคุกเพราะเขาไม่มีเงินซื้อ แล้วก็ไม่มีญาติเอามาบริจาคให้บางคนมันไม่มีญาติญาติก็ไม่มีเงินมันก็ไม่มีเงินต่างคนต่างไม่มีเงิน มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยโอเคเขาอุตส่าห์ทำงานมาแล้วฝีมือประดิษฐ์ดินน้ำมันปั้นเป็นรูปบัวรูปอะไรอย่างเงี้ย สวยมากแล้วราคาถูกมากกระโปรงกระเป๋าถูกหมดอาจารย์ก็เลยสั่งอาจารย์ก็เลยสั่งไปกันที่ใส่กระดาษทิชชู่เป็นรูปตัวคนเขียนโลโก้แต่อาจารย์สั่งไป500อันบอกรีบทำให้อาจารย์เลยเดี๋ยวอาจารย์เอามาขายแล้ววันปฏิบัติพวกเราเนี่ยส่งตัวแทนมาใส่ชุดมาเลยแล้วมาขายในงานอาจารย์งานอาจารย์ปฏิบัติธรรมตั้ง 4,000 คนอย่างเงี้ยจะขายได้เท่าไหร่จะได้เอาเงินเข้าสถานพินิจบาททุกบาททุกสตางค์โอนเข้าสถานพินิจทั้งหมดเขาจะบริหารจัดการเขาก็ขอสีมาอยากได้สีทากำแพงเขาบอกเขาไม่ได้อยากได้เงินบริจาคเขาอยากได้ของอยากได้อะไรแบบเนี้ยอยากได้แบบให้คนไปอุดหนุนร้านนวดเขาร้านกาแฟเขาเขาจะได้มีรายได้เหล่านี้เขาอยากทำงานตัวเนี้ยให้โอกาสกับคนที่เป็นผู้ต้องขังชั้นดีที่ใกล้ปล่อยตัวเอาออกมาทำงานตัวเนี้ยเขาจะได้ออกไปมีเงินเก็บแล้วจะได้เริ่มต้นซื่อสัตย์สุจริตมีเงินก้อนออกไปในการลงทุนตัวเองอะลงทุนชีวิตตัวเองอะจะได้ไม่ต้องไปทำผิดซ้ำซากเขาจะได้สร้างเหตุปัจจัยในการให้โอกาสกับบุคคลเหล่านี้เนี่ยอาจารย์ก็กำลังเข้าไปในสิ่งเหล่านี้เพื่อสังคมมากขึ้นสถานพินิจเด็กที่มันด้อยโอกาสแล้วมันทำผิดอายุ18ไม่เกิน18อย่างเงี้ยเขาขออะไรมาอาจารย์ให้หมดเลยอยากได้อะไรบอกมาอยากได้ไฟอยากได้ทีวีอยากได้ตู้กดน้ำอยากได้แอร์ใช่ไหมอ่ะอยากได้สื่อหนังสือสิ่งพิมพ์อาจารย์บริจาคให้หมด ใช้เงินส่วนตัวด้วยใช้เงินจากคนที่ใช้ของจากคนที่เขาช่วยไม่ได้รับเงินเอาของมาบริจาคอาจารย์พูดว่าจะอยากได้เนี่ยล่าสุดอาจารย์พูดว่าทีวี3เครื่อง รอบที่แล้วเนี่ยอาจารย์บริจาคทีวีไป75นิ้วแล้วก็ตู้กดน้ำ4ตู้ ขนมนมเนยเด็กมันอาจารย์เข้าไปในสถานพินิจเด็กมันพูดกับอาจารย์ว่าอาจารย์ครับอยากกินขนมกรอบๆมันตะโกนมาอย่างเงี้ยเพราะในนั้นเนี่ยอาหารมันจะเป็น pattern เลยเดือนหนึ่งแล้วขนมจะมีแต่กล้วยบวชชีบวชฟักทอง อะไรอย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยไม่มีขนมอบกรอบมันจะไม่มีโอกาสได้กินของเหล่านี้เลยเราเข้าใจว่าเด็กทำผิดแต่เราควรให้โอกาสเขาได้มีโอกาสในการกินเหมือนคนปกติบ้างเพราะอย่างน้อยที่สุดแล้วเขาก็ถูกขังอยู่ในนั้นแล้วบางทีมันรู้สึกผิดแล้วแต่เราควรให้โอกาสแล้วอาจารย์ก็กำลังวางแผนกับคนที่กำลังเป็นคนสอนในสถานพินิจทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยว่าอาจารย์เนี่ยจะสละเวลาตัวเองวันละ1 ชั่วโมงเพื่อสอนคุณธรรมจริยธรรมผ่านซูมเข้าไปในสถานพินิจเหล่านั้นเพื่อเปลี่ยนเด็กที่ไม่ดีเนี่ยกลับคืนสู่สังคมเป็นเด็กที่ดีเราจะเข้าเอาคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปหาเขาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเท่านั้นเลยอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันขวนขวายให้โอกาสและทำประโยชน์แบบนี้สนับสนุนส่งเสริมกับคนที่กำลังทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคมอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ให้มองว่าเป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ใหญ่มากอาจารย์อาศัยชื่อเสียงของตัวเองในปัจจุบันเนี่ยพยายามทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันกำลังมีชื่อเสียงและชื่อเสียงมันอยู่ไม่นาน ดังนั้นถ้ามันกำลังมีอยู่แล้วมันเกิดประโยชน์ต่อสังคมได้อาจารย์จะโดนด่าโดนเกลียดแค่ไหนช่างหัวมันขอให้อาจารย์ได้มีโอกาสในการทำประโยชน์เพื่อคนหมู่มากได้เกิดประโยชน์ต่อบุคคลเหล่านั้นอาจารย์จะยินดีทำอย่างเงี้ยพวกเราก็เช่นเดียวกันพวกเราต้องยินดีสละตัวเองในการทำประโยชน์แล้วตั้งใจทำประโยชน์เหล่านั้นไม่ว่าใครจะนินทาว่าอะไรการนินทาในโลกเป็นเรื่องปกติการใส่ร้ายป้ายสีเป็นเรื่องปกติแต่ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์และผลจากการกระทำมีผลเสมอจำไว้ ไม่มีเสียมีดีแน่นอนส่งผลวันไหนไม่ต้องไปเฝ้ารอวันไหนก็คือวันนั้นแล้ววันนั้นที่มันตอบสนองกลับคืนเรามาวันนั้นเราจะยินดีกับมันมากให้จำไว้ คำถามสุดท้าย คำถามบานเลยตอบไม่ทันกันนะ โอ้แต่ยังเหลือเวลาถ่ายรูปไม่ใช่เหรอแบ่งไปหน่อยหนึ่งก็ได้มั้ง วันนี้ไม่ต้องถ่ายรูปเยอะใช่ไหม ใครจะถ่ายรูปบ้างขอดูมือหน่อย โอ้ยไม่เยอะโอเค15 นาทีก็เสร็จแล้วต่อคิวแป๊บเดียวถ่ายปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็เสร็จแล้ว คนที่สติไม่ดีเขาทำกรรมอะไรมา ไม่ต้องถามว่าทำกรรมอะไรมามันตอบไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ให้เข้าไปประมาณในกรรมเพราะวันหนึ่งเราทำกรรมเยอะมากกินข้าวก็เรียกว่ากรรมเดินก็เรียกว่ากรรมเข้าห้องน้ำก็เรียกว่ากรรมด่าก็เรียกว่ากรรมคิดก็เรียกว่ากรรมมันกรรมมันเยอะมากดังนั้นมันตอบไม่ได้แต่มันเป็นวิบากแห่งกรรมอาจจะเคยไปทำร้ายให้สัตว์ได้ยากมาไปทรมานสัตว์มาไปตีหัวไปทุบหัวมันมาทุบหัวปลายยกตัวอย่างเฉยๆสมมตินะ มันก็ทำให้เราสติฟั่นเฟือนวิปลาสได้หรือวิบากอย่างเบาที่พระเจ้าตัดได้ง่ายที่สุดคือการดื่มสุรา วิบากอย่างเบาของการดื่มสุราทำให้สติฟั่นเฟือนวิปลาสได้ ขอเลขเด็ดงวดที่2 ธันวาหน่อยค่ะอาจารย์เบียร์ ทุกวันนี้ไปไหนกูก็เจอคำถามแต่คำถามเนี่ยนะอยากจะเอากระโถนตีปากมาแล้วเกินนะ มันขอเลขเก่งแล้วเกินนะแล้วหลายคนมาด่าอาจารย์นะว่าโอ้ยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเดี๋ยวนี้เอาดีไม่เอาดีทางการสอนธรรมะแล้วไปเอาดีทางการให้หวยกูไม่เคยให้สักงวด มึงไปตีกันเองไปคิดกันเองแล้วไปถูกกันเองมันเกี่ยวอะไรกู งงไปหมดอาจารย์ไม่เคยให้เลขเลยนะ มันก็มีแต่พูด3 4 3อย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปจับมันก็ไปซื้อแล้วมันก็ถูกเองอย่างเงี้ย และอีเจ้าหวยก็ปัญญาอ่อนดันไปอั้นเลขอีกพอเวลาไปอั้นเลขมันก็กลายเป็นว่าอาจารย์เนี่ยให้หวยไงมันก็เลยกลายเป็นยิงประเด็นแล้วทุกวันเนี่ยนะในไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์เตือนอาจารย์ขอหวยหน่อยขอหวยลาวหน่อยขอหวยนั่นหน่อยขอหวยหน่อยอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดวันนั้นไปสถานไอ้กรมไอ้สถานผู้หญิงว่าเนี่ยไอ้คุกที่ชลบุรีเนี่ยไปมาปุ๊บอาจารย์ยังไม่ทันลงจากรถเลยนะเปิดประตูปี๊ดเดียวอาจารย์งวดนี้เลขอะไรคะมันขอมาแล้วมีเจ้าหน้าที่ข้างในนั่นนะ มันแจ๊ดมันแจดมากนะอยากจะตีปากมันแล้วเกินแล้วก็เอามันเข้าไปเมาส์ในกรมราชทัณฑ์นั่นแหละให้พวกที่มันติดอยู่ข้างในมันเล่นหวยไม่ได้ไงให้มันหัวเราะไอ้พวกผู้คุมหน่อย ทำตัวกับไอ้พวกตัวดีพวกเนี้ยนะ พวกมึงเนี่ยแหละตัวดีเลยประเด็น เอาทัวร์มาลงกูว่าไปใบ้หงใบ้หวยในทุกวันเนี่ย เราอยากแก้ไขความทุกข์ที่ติดอยู่ในปมในใจอย่างไรคะสติการแก้ปมในใจคือการฝึกสติทิ้งอารมณ์แล้วยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันแค่นั้นเองคิดแค่นี้ เลยคิดแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆมองเห็นโทษของความคิดนะว่าความคิดนั้นมันมีโทษหรือมีประโยชน์ถ้ามีโทษทิ้งถ้ามีประโยชน์รักษาไว้เป็นกุศลและอกุศลเป็นอกุศลทิ้งเป็นกุศลรักษาไว้แค่นั้นเลยง่ายๆ อันนี้ตอบไปแล้วนะเรื่องฆ่าตัวตายซ้ำ ฉันเป็นอิสลาม ฉันเป็นคนไวต่อคำพูดคนแล้วเก็บมาคิดวิตกปวดหัวถามจะทำอย่างไรให้ฉันไม่คิดมากก็แค่เลิกคิด คำถามคือมึงจะคิดทำไมอ่ะ ก็แค่เลิกคิดอ่ะ เมื่อกี้ก็สอนไปแล้ววิธีการคืออะไรหาวิธีความคิดอื่นไปช่วยก็แค่เลิกคิดเรื่องนี้ไปคิดเรื่องอื่นทำไมเราคิดเรื่องนี้ได้ทำไมเราจะคิดเรื่องอื่นไม่ได้คำถามวันหนึ่งเราสามารถจะคิดได้สารพัดเรื่องแต่ทำไมจะต้องโฟกัสคิดเฉพาะเรื่องนี้ก็แค่เปลี่ยนความคิดหรือไม่ต้องคิดเลิกคิดไปเลยจบ ง่ายเดี๋ยวนี้แฟนคลับอาจารย์เป็นอิสลามเยอะมากนะ เมื่อวานก็มีเด็กนพเข้ามาเป็นเด็กอิสลามหมดเลยยกแก๊งเข้ามาหาอาจารย์หลายรอบแล้วไม่เคยเจอเลยเมื่อวานเจอพอดี4 คนเด็กนักเรียนผู้หลักผู้ใหญ่นี่เต็มไปหมดคุมฮิญาบมาถ่ายรูปกับอาจารย์บ้านมานั่งคุยกับอาจารย์อย่างนี้เลยนะมานั่งคุยจริงจังที่บ้าน เยอะมาก การทำแท้งแบบเกิดโดย ข่มขืนจะมีบาปไหมคะก็บาปก็เป็นปาณาติบาตมันเป็นวิบากแห่งกรรมเราเนาะที่ไปโดนข่มขืนมาแต่สุดท้ายแล้วมันมีลูกติดมาแล้วเราไม่อยากได้ก็เข้าใจได้ก็ทำไปแต่ว่าก็ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นปาณาติบาตก็มีผลของการกระทำคือมันเป็นการฆ่าสัตว์วิบากของเราทำมาแบบนี้ที่ต้องเจอแบบนี้ที่ต้องมีลูกด้วยลักษณะแบบนี้แต่เข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นเหตุปัจจัยในปัจจุบันแต่มันเป็นผลของกรรมเก่าที่เราต้องรับผลถ้าเราทำก็เป็นปาณาติบาตถ้าเรารับไม่ได้ก็ทำได้ไม่เป็นไรแต่ก็ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นบาปมีผลของการกระทำเสมอถ้าอาจารย์จะบอกว่า มันเป็นเหตุนั้นมันเป็นเหตุนี้แล้วจะบอกว่าไม่ผิดมันไม่ได้ขึ้นชื่อว่าการฆ่าจะได้เหตุสิ่งใดก็แล้วแต่มันผิดด้วยกันทั้งสิ้นแต่ถ้าเรายอมรับในความผิดนั้นได้เพราะว่ามันจะฝังใจเราไปตลอดชีวิตไม่เป็นไรแล้วแต่เลย ขอเลขเด็ดค่ะอาจารย์2แล้วนะ2แล้ว2แล้ว เอาอีกแล้ว2แล้วเขาพูดเลขไม่ได้เลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันพูดเลขไม่ได้เลยเห็นไหมมันจ้องอย่างเดียวเลยเนี่ยเห็นไหม กูทัวร์ลงทุกวันนี้ก็เพราะพวกมึงนี่แหละไม่มีใครอะ คนเอากูไปด่าทุกวันนี้เนี่ย ขอพลังธรรมะช่วยให้กำลังใจในการทำงานเป็นจิตอาสาคณะกรรมการชุมชนในการทำงานเพราะหลายคนเนี่ยพบปัญหาอุปสรรคจนบางคนเนี่ยออกจากงานจิตอาสา ดังนั้นควรทำอย่างไรให้มีความสุขสนุกกับการทำงานจิตอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนครับ ต้องมีใจเมตตา คุณธรรมจริยธรรมที่อาจารย์สอนไปแล้วเบื้องต้นคือพรหมวิหารสี่คนที่ปรารถนาดีกับคนอื่นพระเจ้าสอนวิธีการให้ทานสุดท้าย วิธีการให้ทานอ่ะมีอีกเหรอ วิธีการให้ทานเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าการให้ทานโดยการสละจาคะ ละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นในผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่เนี่ยความหมายคือเวลาเราให้อย่าไปหวังเอาอะไรตอบแทนถ้าเราต้องการมีจิตอาสาในการช่วยเหลือใครคนใดคนหนึ่งเราต้องไม่หวังผล ถ้าเราหวังผลว่าเมื่อเราไปเป็นจิตอาสาทำไมเขาทำไม่ดีกับเรา เฮ้ยทำไมเขาพูดไม่ดีกับเราเราอุตส่าห์มาช่วยเนี่ยเราหวังผลไหมหวังแล้วว่าทำนี้เขาต้องช่วยเหลือเราหรือเราหวังผลว่าเราไปเป็นจิตอาสาเขาต้องอำนวยความสะดวกให้เราสิเวลาเรากลับมาทำอันนี้นอกอันในหรือเวลาเราไปเป็นจิตอาสาให้เขาเวลาเราขอความช่วยเหลือจากเขาเขาควรมาช่วยเหลือเราด้วยสิคาดหวังไหมคาดหวังละเราจำไว้ว่าคาดหวังในสิ่งใดย่อมผิดหวังในสิ่งนั้นดังนั้นการทำสิ่งใดก็แล้วแต่เมื่อเราตั้งเจตนาในการเป็นจิตอาสาอย่าหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเราจะไม่เกิดความท้อใจเราจะไม่เกิดรู้สึกว่าสิ่งนี้ควรหรือไม่ควรเพราะเราจะตั้งใจทำในสิ่งนั้นเพราะเราเต็มใจในการช่วย อย่างอาจารย์เนี่ยมีทีมแอดมินอาสาเขาไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลยเพราะอาจารย์ก็ไม่มีอะไรตอบแทนเหมือนกัน ดังนั้นการทำของเขาเนี่ยเขาทำด้วยความเต็มใจอาจารย์จะไปที่ไหนจะมีทีมแอดมิน standby ที่นั่นเสมอเขาทำด้วยความเต็มใจของเขาแล้วเขาไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืน เพราะฉะนั้นในการทำสิ่งนี้ถ้าเขาวางใจตัวเองด้วยการยอมรับตามความเป็นจริงว่าเนี่ยเขาตั้งใจในการมาช่วยนะเต็มใจในการมาช่วยนะแม้อาจารย์ไม่ให้อะไรตอบแทนหรือบางทีอาจารย์ด่าเขาว่าเขาทำผิดเขาจะรู้สึกยินดีในการรับคำด่านั้นเขาจะไม่โกรธไม่เกลียดอาจารย์เพราะอะไรถ้าโกรธที่เกลียดอาจารย์จะไล่ออกนะเพราะอะไรล่ะเพราะอาจารย์พูดแล้วว่าจะมาเป็นอาสาแก่อาจารย์ต้องไม่หวังสิ่งใดตอบแทนต้องบริสุทธิ์ใจ ต้องมีความกรุณาสงสารต่อคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมเพราะเขามาอำนวยความสะดวกให้คนเนี่ยมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมกันในหมู่มากดังนั้นถ้าเขามีเจตจำนงที่ดีกุศลย่อมเกิดแก่เขานั่นคือผลตอบแทนของเขาแล้วคือกุศลแต่ส่วนที่เหลือใครจะมีน้ำใจช่วยเหลืออะไรอันนั้นเขาก็รับไปตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่าไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเพราะถ้าหวังผลวันหนึ่งเขาจะผิดหวังเราจำไว้ใครก็ตามหวังผลในสิ่งใดแล้ววันนั้นแหละจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแน่นอน ไม่น่าทันแล้วล่ะ อ๋ออันนี้เหรอ พระอุปัชฌาย์ที่บวชให้เรา เขาปาราชิก พระที่ถูกบวช จะเป็นพระที่สมบูรณ์หรือไม่ อันนี้มันก็เป็นที่วินิจฉัยบางคนเนี่ยก็บอกว่าอุปัชฌาย์ไม่เป็นพระมาบวชให้เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นพระแต่บางการวินิจฉัยเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ทำสังฆกรรมเนี่ยอาศัยพระภิกษุจำนวนมาก อย่างในประเทศที่พื้นที่ที่มีพระภิกษุน้อยๆเนี่ย อนุญาตให้มี5รูปได้ในการทำสังฆกรรมต่ำกว่านี้สังฆกรรมไม่สำเร็จดังนั้น ก็อาจจะเป็นลักษณะที่พระองค์ทรงวางไว้ว่าอย่างน้อยหนึ่งในนี้สามารถอนุญาตให้เข้าหมู่ได้ถ้ามีใครขาดจากความเป็นพระไปก็สามารถรับเข้าหมู่หรือยกเข้าเป็นพระภิกษุสงฆ์สมบูรณ์ได้ แต่โดยความเป็นจริงการบรรพชาอุปสมบทเนี่ยต้องอย่างน้อย10ถ้ามีมากพอนะก็อย่างน้อยขั้นต่ำคือ10รูปขึ้นไปทำไมถึงต้องมีเยอะก็เพื่อยอมรับกันและกันในการยกเข้าหมู่คณะดังนั้นถ้ามีรูปใดรูปหนึ่งเนี่ยผิดปาราชิกขาดจากความเป็นพระยังเหลือรูปอื่นยังมีความเป็นพระในการยกเข้าหมู่ได้อันนี้ก็น่าจะรอดอยู่น่าจะรอดอยู่เพราะอุปัชฌาย์เนี่ยมีหน้าที่แค่สอนเฉยๆสอนว่าอุปัชฌาย์อุปสมบทไปเพื่ออะไรสอนเฉยๆเป็นเหมือนผู้แสดงธรรมลักษณะนี้ว่าจะรับคนเนี้ยเข้ามาเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ต่อกันและกันเป็นหัวหน้าในการรับบุคคลนี้เข้ามาแต่ถ้าคณะหมู่สงฆ์เนี่ยยังมีอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่เนี่ยก็ยังสามารถรับเข้าหมู่คณะได้ก็ยังมีความสมบูรณ์ในการเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้อยู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะพระพุทธเจ้าทรงวางวิธีการไว้ให้แล้วว่าใช้หมู่คณะหมู่ใหญ่ในการเพื่อรับเข้าหมู่คณะเพื่อป้องกันเหตุตัวนี้ด้วย ประมาณนี้เนาะ น่าจะพอแล้วเนาะ น่าจะไม่นี่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปไม่ทันนะเพราะเหลือแค่15 นาที น่าจะพอประมาณนี้อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพของความสุขไว้ได้ยิ่งขึ้นไปใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันใครมีความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ในปัจจุบันใครมีปัญหาใดๆอยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ดีด้วยปัญญาตามหลักคำสอนพระเจ้าเดินตามแนวตามแถวของพระองค์มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ขอถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาทุกคนจะ
ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เบียร์นะคะที่มาถ่ายทอดบทธรรมให้แก่ประชาชนที่มารับฟังในวันนี้ค่ะเมื่อได้รับฟังแล้วอาจารย์แล้วสอนให้เรารู้ว่าทุกอย่างต้องมีสตินะคะ ต้องรู้จักหน้าที่มีคุณธรรมจริยธรรมและละอายต่อบาปมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเพื่อให้เป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานอย่างแท้จริงนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายอาคมเจตพันเฉลิมชัยโชคนายกเทศมนตรีนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์กล่าวถึงความรู้สึกและกล่าวขอบคุณอาจารย์เบียร์ที่ให้เกียรติมาบรรยายธรรมในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับผมในนามผู้บริหารเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ นะที่ให้เกียรติมา เป็นวิทยากรในเรื่องของสอนธรรมะในวันนี้นะและโอกาสหน้าหวังว่าคงได้รับความเมตตาจากอาจารย์ได้มาอีกครั้งหรือได้หลายครั้งนะครับทุกคนมีความพึงพอใจขนาดไหนผมไม่ทราบถ้ามีความพึงพอใจขอให้ปรบมือแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ อยากให้ท่านมาอีกไหมฮะ ถ้ามาวันที่ 23ท่านจะมาอีกในของโครงการ กลุ่มสตรีอาสาพัฒนานะครับถ้าใครจะแสดงเจตจำนงที่จะเข้ามาร่วมรับฟัง ก็ต้องแสดงบัตรมังกรสวัสดิการสังคม
เก็บไว้ตอบในไลฟ์สด
นะครับ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาอนุโมทนา
ขอบพระคุณค่ะท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการถ่ายภาพนะคะขอเรียนเชิญ